กินเป็นไงครับ
หอมว่ะ
โอเคนะฮะ
หอมจริง Bowsure
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกดอีก เดี๋ยวตักน้ำแข็ง
ขออนุญาตสั่งกันเลยนะ โบขออเมริกาโน่ไม่หวานค่ะ แบบเย็นเลย อันนี้คือแบบมีเป็นเมล็ดอะไรบ้างดูได้ไหมอ่ะ
ดูได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น เมล็ดของทางโรงคั่วเขาส่งมาให้แบบเราทดสอบนะครับ ก็จะมีให้เลือกประมาณ อ่าสี่ห้าตัวตอนนี้
อันไหนแนะนำได้ป่ะ อันนี้ขอดมหน่อยดิ
นำ อ่าดมได้เลย
ขออนุญาตเปิดแมสเลยนะ เพราะมันต้องดม อันนี้เป็นแบบไหนอ่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่าลองดมได้เลยครับ
อืม
อืม
มันก็เข้มอยู่
ใช่ครับอันนี้จากร้าน Mountain อะไรสักอย่าง อันนี้ก็จะเป็นมาคอเป็น เหมาะกับเอสเปรสโซ่ครับ
อืม
อ่า
ก็จะแบบนุ่มๆหน่อยด้วย
ใช่ครับแคมเบนแคมเบนนี้ก็จะเข้มหน่อย
อันนี้โดนนะกลิ่นเนี้ยโดนมากเลย
อ่านี่อันนี้โนเบียนอันนี้ก็จะหวานหอมหวาน fruity มีอมเปรี้ยวครับ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้คั่วเข้มมาก
ใครชอบกลิ่นแบบแนวผลไม้อะไรอย่างเงี้ย summer summer อาจจะโดน
ใช่ครับ
อืม จริงๆว่ะ
ก็จะเป็น นะครับ ของตาครับของ ตากาโต เป็นโรบัสต้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นเกรดเกรด เอ เลยครับ
พรีเมียมเลย
พรีเมียมเลย
ที่บอกกลิ่นไอ้ตรงนี้ก็จะออกช็อกโกแลตด้วยตัวนี้
เป็นเป็นช็อกโกแลตใช่ครับ ชัดมาก
อืมวันนี้ชัดมากจริงที่ขนาดว่ามีน้อยแล้วนะ
ตอน ตอนส่งมาให้ลองนี่แบบกลิ่นหอมทะลุ
ตีหน้าเลยอะทะลุแมส
ทะลุแมสทะลุถุงออกมาเลย
นี้บนเลือกได้ไหมอะ
ได้ครับได้ครับเอา
อยากลองตัวของเขาอยากดูอยากได้ตัวแคมอะ
ตัวแคมใช่ไหมครับเอาเป็นเมนูอเมริกาโน่อะครับ ได้ครับลอง
ลองหน่อย
ประมาณนี้ เมล็ดวันนี้เป็นเมล็ดก็เกรดเกรดพรีเมียมหมดเลยครับเพราะว่าไม่มีแตกหักไม่มีมอดกิน นี่คือบดเสร็จแล้ว แล้วเราก็เคาะเพราะมันมีมันมีไฟฟ้าสถิต เมื่อกี้ลืมให้ให้ดมกลิ่นระหว่างที่บดบดไว้แล้วนะครับ
มา
กลิ่นเป็นไงครับ
หอมว่ะ
โอเคนะฮะ
หอมจริง
อเมริกา
แน่นไปด้วยคุณภาพนะคะ
ครับผม
อเมริกาโน่ร้อนไม่ต้องใส่น้ำตาล
อ๋อนั่นไว้ชงครับ ครับ ก็จะ แก๊ส
คลาสสิกตรงนี้แหละ
ครับผมนี่จะดูเวลามันออกมานะครับ
มาแล้วจ้า โอ้ยกลิ่นมาแล้วอ่ะ
กินมาใช่ไหมครับ
กลิ่นมาแล้ว
เราจะเบาไฟอันนี้คือได้แล้ว
มาละ คือไอตัวนี้เป็นเมล็ดชื่อแบบตัวแคมป์ความรู้สึกของโบเองหรือเปล่าคือลิ้นคนเราก็ต่างกันแต่ชิมแล้วได้ความดิบได้ความแบบเหมือนเปลือก
ปลาเถื่อน
ป่าเถื่อนได้ความป่าเถื่อน ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีความเปรี้ยวหน่อย
อืม
ได้ไหม
อันนี้เมล็ดที่เลือกมาใช่ไหม
อืม
จำชื่อได้ไหม
ไอ แคมป์อะไรอะแคมป์อะไรเหรอตัวเอง
ครับแคมแคมเบนครับผม
แคมป์อะไรอะคะ แคมป์เบน
มีให้เลือกนะฮะนี่คือกาแฟบดมือ